เศร้าเกิดขึ้นได้บ่อยเป็นเรื่องปกติค่ะ แต่อย่าปล่อยให้ตัวเองเศร้านานเกินไปค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังเศร้า ท้อ หมดพลัง ให้ลองเปลี่ยน 3 สิ่งนี้ค่ะ เปลี่ยนแรกเลยค่ะ คือเปลี่ยนความคิดค่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นคิดบวกมากขึ้น คิดในสิ่งที่เราต้องการ คิดถึงในอนาคตที่เรารู้สึกว่าเราเป็นไปได้ คิดว่าตัวเองทำได้ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง ความคิดของเรามีพลังมากๆเลยค่ะ แค่เราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนค่ะ 2. เปลี่ยนความรู้สึกที่มีให้กับตัวเอง หรือมีให้กับสถานการณ์นั้น ถ้าเราเจอสถานการณ์แย่ๆ ให้เราบอกกับตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรสิ่งนี้ได้บ้าง สิ่งนี้มันมาให้บทเรียนอะไรกับฉัน สิ่งนี้มันสามารถที่ทำให้ฉันไปต่อแล้วเติบโตข้างหน้าได้อย่างไรบ้าง ให้เราเปลี่ยนความรู้สึกและก็เปลี่ยนอารมณ์ทันทีค่ะ ข้อที่ 3 เปลี่ยนคำพูดที่เรามีให้กับตัวเอง เปลี่ยนความหมายที่เราเจอค่ะ เมื่อไหร่นะคะ ที่คุณสามารถพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการ คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการ รู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ และอะไรที่คุณไม่ต้องการ คุณตัดออกไปจากชีวิต ให้อภัยทุกคน ปล่อยวางทุกสิ่ง และกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แค่นี้ชีวิตคุณก็กลับมามีพลังและมีความสุขมากขึ้นด้วยรักครูซ่าค่ะ